ตัวนี้เป็น Workflow Marketing Creative นะครับ ที่จะเปลี่ยนภาพสินค้าของเราแบบธรรมดาธรรมดาให้พร้อมใช้งานในการ run ad โฆษณาได้เลย สินค้ารองเท้าแตะนะครับ ภาพที่ เอ ไอ ทำให้ก็จะได้แบบนี้ ตัวนี้เป็นตัวของเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ สิ่งที่เราได้เนี่ยก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวของกระเป๋าแฟชั่นนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวของน้ำหอมนะครับ ก็มีเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่ได้นะครับ ตัวของ Workflow นะครับ การทำงานคร่าวๆเนี่ยก็คือเราจะมีตัวของ เอ ไอ นะครับ ให้ เอ ไอ เนี่ยทำการสร้างตัวของ prompt ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ใช้ตัวของ OpenAI Image Gen นะครับ ของตัว ChatGPT เนี่ยสร้างรูปภาพสินค้าของเราขึ้นมานะครับ สุดท้ายเนี่ยก็อัปโหลดไปที่ตัวของ Google Drive แล้วก็อัปเดตขึ้นตัวของ Google Sheet หน้าตาตัวของ Google Sheet เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถมาเลือกได้เนาะว่าสินค้าของเราเนี่ยเราต้องการโพสต์แบบไหนนะครับขนาดเป็นอะไรนะครับ เป็น Portrait หรือว่าจะเป็น Landscape หรือว่าจะเป็น Square นะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ เอาภาพสินค้าของเรามาใส่นะครับในช่องนี้เนาะ แล้วก็เป็นชื่อแบรนด์นะครับ เป็นชื่อสินค้าเนาะ แล้วก็เป็นโทนสีสไตล์ต่างๆนะครับ แล้วก็พวก wording ต่างๆนะครับ ส่วน Result เนี่ยก็จะมาอยู่ สอง ช่องนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสามารถสร้างได้มากกว่า สอง อันเนาะ คุณสามารถเลือกเลยว่าคุณจะสร้าง สาม รูป สี่ รูป แล้วแต่คุณเลยนะครับ ส่วน Product เนี่ยคุณก็สามารถใส่เรียงไปได้เลยครับ เช่นคุณมี สิบ สินค้า คุณก็ใส่เรียงไปเลยครับ สิบ อัน แล้วก็เดี๋ยว เอ ไอ เนี่ยก็จะทำการสร้างภาพสินค้าให้คุณแบบ Autopilot เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น Workflow ง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำตามได้ไม่ยากนะครับสำหรับใครที่อยากเรียนรู้ Step by Step Node by Node นะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันได้ที่หน้าช่องครับ